สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลตอบรับจากงานสัมมนาหนึ่งนะคะ ชื่องานสัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวระยะสั้น เขต สี่ ค่ะ จัดไปเมื่อ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่วัดนักบุญเทเรซาหนองจอก เอ่อเรามีเอกสารสรุปผลประเมินอยู่ในมือค่ะ มาจากผู้เข้าร่วมที่เป็นคู่สามีภรรยา แปด คู่ก็คือ สิบหก ท่านนะคะ แต่ว่าใบประเมินที่ได้กลับมาเนี่ยมีตั้ง สิบแปด ใบนะคะ เอกสารบอกว่าคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว งานนี้จัดโดยจิตตาภิบาลงานครอบครัว กับคณะกรรมการอภิบาลครอบครัวเขต สี่ นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ ว่าจากเอกสารนี้เนี่ย ผู้เข้าร่วมเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ได้อะไรประทับใจตรงไหน หรือมีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย ถ้ามองภาพรวมกว้างๆก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนว่าผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อค่อนข้างพอใจนะคะกับการจัดงานครั้งนี้ มีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ที่ให้คะแนนความพึงพอใจโดยรวมระดับมากที่สุด แล้วก็มีอีก สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ให้มาก รวมๆกันนี้ก็เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เยอะมาก แต่แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือพอเจาะจงไปที่เรื่องเออสถานที่จัดงานกับอาหารนะคะ อันนี้กลับได้คะแนนมากที่สุด สูงปรี๊ดเลยค่ะ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกับพิธีเปิดที่เรียกว่าวัจนะพิธีกรรมเปิด ซึ่งเป็นแบบพิธีทางศาสนา ก็ได้คะแนนสูงเท่ากันเลย เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันมันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากครับ คือการที่องค์ประกอบพื้นฐานมาก ๆ เลยนะฮะ อย่างสถานที่สะดวก อาหารอร่อย หรือพิธีเริ่มที่น่าประทับใจเนี่ย ได้คะแนนสูงขนาดนี้ มันเหมือนเป็นการเอ่อสร้างรากฐานที่ดีมาก ๆ ให้กับประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ มันช่วยสร้างบรรยากาศเชิงบวกตั้งแต่แรกเลย แต่ในขณะเดียวกัน การที่คะแนนภาพรวมที่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มากที่สุดเนะครับ แม้จะสูงนะ แต่ก็ไม่สูงเท่าองค์ประกอบพื้นฐานเหล่านั้น อืมมันก็อาจจะพอสะท้อนได้ว่าประสบการณ์ในส่วนเนื้อหาหรือกิจกรรมเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายในความรู้สึกของผู้เข้าร่วมแต่ละคู่มากกว่า หรืออาจจะมีบางอย่างที่แบบตอบโจทย์บางท่านได้ดีเยี่ยมเลย แต่บางท่านอาจจะรู้สึกต่างออกไปนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องไปดูในรายละเอียดกันต่อครับ
น่าคิดค่ะ ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของเนื้อหาหลักกับวิทยากรกันบ้างนะคะ วิทยากรหลักในงานนี้คือคุณพ่อชนพัฒน์สุขเนตรนะคะ ซึ่งผู้เข้าร่วมก็ดูจะพอใจกับการบรรยายของท่านมากทีเดียวค่ะ ได้คะแนนมากที่สุดไป หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็มากอีก ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์รวมๆแล้วก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ที่พอใจมากถึงมากที่สุด แสดงว่าการถ่ายทอดเนื้อหาน่าจะทำได้ดีทีเดียว
ใช่ครับ คะแนนสำหรับวิทยากรถือว่าสูงมากเลย ซึ่งก็บ่งชี้ว่าเนื้อหาที่ท่านนำเสนอ แล้วก็วิธีการสื่อสารเนี่ยน่าจะตรงประเด็น แล้วก็เข้าถึงผู้ฟังได้ดีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหัวใจสำคัญของการสัมมนาเลยทีเดียวครับ
แล้วในส่วนของกิจกรรมต่างๆล่ะคะ ที่ทางทีมงานแผนกครอบครัวจัดเป็นยังไงบ้างคะ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ กิจกรรมที่ชื่อแม่น้ำแห่งพันธสัญญา อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่ชวนให้คู่สมรสได้ทบทวนแบบว่าเส้นทางชีวิตคู่ที่ผ่านมา แล้วก็มองไปข้างหน้าร่วมกันนะคะ ได้คะแนนมากที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ กิจกรรมตาชั่งแห่งพันธสัญญาได้ ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนกิจกรรมรักที่แบ่งปันได้ อันนี้ได้คะแนนมากที่สุดสูงเลยค่ะ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็กิจกรรมเชื่อมใจที่เป็นการให้ไตร่ตรองความหมายความรักผ่านการ์ดพระวาจา หรือข้อคิดต่างๆ อันนี้ก็ได้มากที่สุด ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนว่ากิจกรรมเหล่านี้ได้รับการตอบรับที่ดีถึงดีมากเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือคะแนนที่ค่อนข้างสูง แล้วก็กระจายตัวดีในกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ มีทั้งกิจกรรมที่เน้นการไตร่ตรองอย่างแม่น้ำหรือเชื่อมใจ แล้วก็กิจกรรมที่อาจจะเน้นการมีปฏิสัมพันธ์ หรือการแสดงออกอย่างตาชั่ง รักที่แบ่งปันได้ การที่กิจกรรมหลาย ๆ รูปแบบเนี่ยได้คะแนนมากที่สุดเกินครึ่ง มันก็แสดงว่าวิธีการที่ใช้ในการจัดกิจกรรมเนี่ยน่าจะมีความสมดุลดีนะครับ สามารถดึงดูดแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมจากผู้เข้าร่วม ที่อาจจะมีสไตล์การเรียนรู้หรือความชอบต่างกันได้ดี มันไม่ใช่แค่การนั่งฟังบรรยายอย่างเดียวไงครับ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ได้ลงมือทำได้คิด ได้รู้สึก ซึ่งผลคะแนนนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับความคิดเห็นที่เราจะคุยกันต่อไปด้วยนะครับ ที่ผู้เข้าร่วมระบุว่าประทับใจกิจกรรมเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ พูดถึงประโยชน์ที่ผู้เข้าร่วมได้รับ มีอะไรที่พวกเขารู้สึกว่าได้กลับไปจากการสัมมนาครั้งนี้บ้างคะ ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสะท้อนผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลย มีถึง เจ็ด ท่านหรือเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสอบถามเลยนะคะ ระบุว่าได้รับความรู้ดีมาก ซึ่งอันนี้น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงกับการบรรยายของวิทยากร แล้วก็เนื้อหาในกิจกรรมต่างๆนะคะ
ครับ การได้รับความรู้เป็นพื้นฐานสำคัญอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือประโยชน์ในมิติของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายหลักของคำว่า ฟื้นฟูชีวิตครอบครัวด้วย
ใช่เลยค่ะ มีสี่ท่านที่บอกว่าทำให้มีเวลาร่วมกันมากขึ้น หรือได้เห็นความสัมพันธ์ที่ดี อันนี้น่าจะเป็นผลจากการได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันในกิจกรรมต่างๆ นอกจากนั้นยังมี สาม ท่านที่รู้สึกว่า สัมมนาครั้งนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในครอบครัว และอีก สาม ท่านก็มองว่าประโยชน์คือการได้พบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคู่สมรสอื่นๆ ซึ่งก็เป็นอีกมิติที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ของการมาสัมมนาร่วมกันแบบนี้
ครับครับ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์นี้ก็น่าสนใจนะครับ มันชี้ให้เห็นว่าผู้เข้าร่วมไม่ได้มองว่าตัวเองมาเพื่อรับความรู้อย่างเดียวนะ แต่ยังเห็นคุณค่าของการเรียนรู้จากเพื่อนร่วมทางจากคู่อื่น ๆ ด้วย
ยังมีอีกนะคะ มีสองท่านบอกว่าทำให้เข้าใจความรู้สึกของคนข้างๆ มากขึ้น อันนี้น่าจะมาจากกิจกรรมที่เน้นการสื่อสารหรือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อีกสองท่านบอกว่าได้เรียนรู้การใช้ชีวิตครอบครัวในภาพรวม นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงความรู้เฉพาะทางมากขึ้นด้วยค่ะ เช่น ความเข้าใจเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์ด้านการแต่งงาน ซึ่งเป็นหลักความเชื่อสำคัญของคาทอลิกเลย การได้ทบทวนตัวเองและคิดถึงอนาคต รวมถึงการเรียนรู้ที่จะนำพระวาจาหรือคำสอนทางศาสนา มาปรับใช้กับชีวิตคู่จริง ๆ ด้วยค่ะ
อืม ถ้าเราลองเชื่อมโยงประโยชน์เหล่านี้เข้าด้วยกันนะครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะ ว่าสัมมนาครั้งนี้มันไม่ได้ให้แค่ความรู้เชิงทฤษฎีเท่านั้น แต่มันสามารถกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับความสัมพันธ์ได้ด้วย มีเวลาร่วมกันเข้าใจความรู้สึก การนำไปปฏิบัติ ใช้ชีวิตครอบครัวนำพระวาจามาปรับใช้ และการเสริมสร้างรากฐาน ความมั่นคงศีลศักดิ์สิทธิ์ คือผลลัพธ์ที่หลากหลายแบบนี้มันก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการฟื้นฟูนะครับ ที่น่าจะต้องการให้เกิดผลกระทบในหลาย ๆ ด้านของชีวิตครอบครัว แล้วก็ดูเหมือนว่าสัมมนาครั้งนี้จะทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว ในมุมมองของผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ นอกเหนือจากประโยชน์ที่ได้รับแล้ว ในแง่ของความรู้สึก ความประทับใจหรือแบบโมเมนต์ที่น่าจดจำอะไรแบบนี้ มีอะไรที่ผู้เข้าร่วมพูดถึงเป็นพิเศษไหมคะ บางทีเรื่องพวกนี้อาจจะบอกอะไรเราได้มากกว่าคะแนนความพึงพอใจเฉยๆก็ได้นะคะ
มีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว มีการพูดถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ เช่น มีสองท่านระบุตรงๆเลยว่า ได้มีความรักต่อกันมากขึ้นหลังเข้าร่วมสัมมนา หรือมีท่านหนึ่งที่เป็นคาทอลิกใหม่นะคะ รู้สึกว่าได้รับพระพรจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นพิเศษเลยในงานนี้ บางท่านก็ใช้คำว่ารู้สึกสัมผัสความรักความเมตตา ซึ่งเป็นบรรยากาศโดยรวมของงาน
แสดงว่ามันมีมิติทางอารมณ์และจิตวิญญาณที่เข้มข้นเหมือนกันนะคะงานนี้
แล้วก็ที่น่าสนใจคือมีถึงสองท่านที่ตอบกว้างๆแต่ทรงพลังมาก ว่าประทับใจทุกๆอย่างเลยค่ะ โอ้โห การที่ผู้เข้าร่วมสามารถระบุถึงความรู้สึกเชิงบวกที่ลึกซึ้งขนาดนี้ได้นะครับ อย่างความรัก พระพร ความเมตตาเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ มันบอกว่าสัมมนาไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมทางสมอง แต่สามารถสัมผัสถึงหัวใจของผู้เข้าร่วมได้ด้วย การตอบว่าประทับใจทุกอย่าง ถึงแม้มันจะดูกว้างๆนะครับ แต่ก็สะท้อนความพึงพอใจในระดับที่สูงมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการกลับมาพูดถึงกิจกรรมที่ชอบอีกครั้ง ในส่วนความประทับใจนี้ด้วยค่ะ ซึ่งยิ่งตอกย้ำเลยว่ากิจกรรมเหล่านั้นน่าจะโดนใจจริง ๆ มีการพูดถึงแม่น้ำแห่งพันธสัญญาอีกครั้ง รักที่แบ่งปันได้ก็ถูกพูดถึงโดยสองท่าน และเชื่อมใจที่ใช้การ์ดพระวาจาก็เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีสองท่านที่ประทับใจกันได้แบ่งปันออกมาจากใจ อันนี้น่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้พูดคุยหรือแสดงความคิดเห็นนะคะ และอีกสองท่านก็ย้ำอีกครั้งว่าได้ความรู้มากๆค่ะ
ครับ การที่ชื่อกิจกรรมถูกกล่าวถึงซ้ำๆในส่วนความประทับใจ และการเน้นเรื่องการแบ่งปันจากใจนี่น่าสนใจมากครับ มันช่วยยืนยันสมมติฐานก่อนหน้านี้ของเราได้เลยว่า กิจกรรมที่ออกแบบมานั้นมีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูล แต่สร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เกิดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ ทั้งระหว่างคู่สมรสเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงกับผู้เข้าร่วมคนอื่นๆ หรือกับเนื้อหาเองด้วย แต่แต่ประเด็นเรื่องการแบ่งปันจากใจเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเหมือนกันนะครับว่าเอ่อสัมมนาที่มีโครงสร้างและเวลาจำกัดแบบนี้เนี่ยจะสามารถสร้างสมดุลระหว่างการให้เนื้อหาตามแผนที่วางไว้ กับการเปิดพื้นที่ให้เกิดการแบ่งปัน ที่อาจจะต้องการความยืดหยุ่นทางเวลา แล้วก็ความรู้สึกร่วมที่ลึกซึ้งได้ยังไงบ้างนะครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วมันก็นำเราไปสู่ประเด็นสุดท้ายพอดีเลย คือเรื่องข้อเสนอแนะ แล้วก็มุมมองที่อาจจะแตกต่างออกไป ซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ เริ่มจากเรื่องเวลา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะคะ มีผู้เข้าร่วมให้ความเห็นว่าใช้เวลานานไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเวลาใช้กิจกรรม ซึ่งอันนี้ตีความได้สองแง่เหมือนกันนะคะ อาจจะหมายถึงเวลากิจกรรมน้อยไป อยากให้มีเวลาทำกิจกรรมมากขึ้น หรืออาจจะหมายถึงการบริหารจัดการเวลาโดยรวมในแต่ละช่วงกิจกรรมก็ได้ค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องเวลานี่คลาสสิกมากเลยนะครับสำหรับการจัดสัมมนาหรือเวิร์กช็อป การที่ความเห็นออกมาดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองนิดๆ นานไปกับเวลากิจกรรมน้อยเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการจัดตารางเวลาให้ถูกใจทุกคนเลยครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าภาพรวมมันยาวไป แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้ช่วงที่ตัวเองสนใจหรืออยากมีส่วนร่วมเนี่ยมันสั้นเกินไป มันชี้ให้เห็นถึงความตึงเครียดหรือ tension ที่มีอยู่เสมอเลยครับ ระหว่างโปรแกรมที่ต้องมีโครงสร้าง กับความต้องการส่วนบุคคลที่อาจจะอยากลงลึกหรือใช้เวลากับบางเรื่องนานเป็นพิเศษ
ค่ะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะเรื่องอาหารด้วย ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันดูขัดแย้งเล็กน้อยกับคะแนนความพึงพอใจเรื่องอาหารที่สูงถึง เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันไปตอนแรกนะคะ
ใช่ครับครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคะแนนสูงอันนั้นน่ะมันสะท้อนความพึงพอใจโดยรวม ในแง่ปริมาณ ความสะอาดหรือการจัดการอะไรแบบนั้น แต่ข้อเสนอแนะที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เช่น ประเภทของอาหารหรือรสชาติเฉพาะอย่าง ที่อาจจะไม่ถูกปากทุกคน หรืออาจจะเป็นแค่ความเห็นส่วนน้อยมากๆ ที่บังเอิญเขียนข้อเสนอแนะนี้ขึ้นมาก็ได้ครับ การตีความข้อมูลเชิงคุณภาพแบบนี้ บางทีก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
เข้าใจเลยค่ะ ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งคือ ความต้องการเพิ่มเติมในเชิงเนื้อหาและรูปแบบค่ะ มีผู้ที่อยากให้มีการบรรยายประสบการณ์ของครอบครัวอื่น ๆ มาแบ่งปัน หรืออยากให้มีการรับฟังปัญหาและช่วยแก้ปัญหาครอบครัวมากขึ้น ซึ่งดูเหมือนจะเป็นความต้องการที่ลึกลงไปกว่าแค่การรับความรู้ หรือทำกิจกรรมตามที่ออกแบบไว้นะคะ เหมือนอยากได้อะไรที่มันเฉพาะเจาะจงกับชีวิตจริง หรือปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่มากขึ้น
อันเนี้ยเป็นข้อเสนอแนะที่สำคัญมากเลยนะครับ มันชี้ให้เห็นถึงความต้องการที่อาจจะยังไม่ได้รับการตอบสนองอย่างเต็มที่เท่าไหร่ ในรูปแบบสัมมนาระยะสั้นแบบนี้ คือความต้องการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวที่ลึกซึ้งขึ้น หรือแม้กระทั่งการขอคำแนะนำหรือแนวทางในการแก้ปัญหาจริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่าการจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยทั้งเวลา ความไว้วางใจ แล้วก็อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งก็อาจจะเกินขอบเขตของสัมมนาแบบนี้ไปบ้างนะครับ แต่ก็เป็นเสียงสะท้อนที่น่ารับฟังอย่างยิ่งเลยครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็ต้องไม่ลืมว่ามีผู้เข้าร่วมบางส่วนที่ไม่ได้มีข้อเสนอแนะอะไรเป็นพิเศษเลย บอกว่าไม่มี หรือบางท่านก็บอกชัดเจนว่าไม่มีอะไรที่ไม่ดี มีดีทั้งหมดเลย ซึ่งก็เป็นเสียงสะท้อนอีกด้านที่บอกว่ารูปแบบที่เป็นอยู่เนี่ยก็ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาได้ดีมากแล้ว นอกจากนี้ถ้าเราดูในรายละเอียดของคะแนนนะคะ จะเห็นว่ามีจำนวนน้อยมากๆเลย อย่างละหนึ่งท่าน ที่ให้คะแนนน้อยหรือไม่ได้กาในบางหัวข้อ เช่น ตารางเวลา สรุปภาวนาปิด การลงทะเบียน วจนะพิธีกรรมเปิด แล้วก็นันทนาการละลายพฤติกรรม ตัวเลขนี้ถึงจะเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยืนยันว่ามีความหลากหลายในประสบการณ์ของผู้เข้าร่วมจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้พอนำมาประกอบกัน มันวาดภาพที่ซับซ้อนแต่ก็สมจริงนะครับ ของการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา เราเห็นความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งการสร้างความพึงพอใจพื้นฐาน การให้ความรู้ การจัดกิจกรรมที่น่าสนใจ และการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อความสัมพันธ์ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นความท้าทายในการบริหารจัดการเวลาให้สมดุลกับความต้องการที่หลากหลาย และก็มีความปรารถนาที่ลึกซึ้งขึ้นของผู้เข้าร่วมบางส่วน ที่อยากได้พื้นที่สำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัว หรือการแก้ไขปัญหาที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น การหาจุดลงตัวที่ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ได้ดีที่สุด โดยที่ยังคงรักษาเป้าหมายและข้อจำกัดของงานไว้ได้เนี่ย จึงเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยครับของการจัดงานสัมมนา
ถ้าอย่างนั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ ข้อมูลจากเอกสารประมวลผลนี้ก็ชี้ว่า สัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวครั้งนี้โดยรวมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจเลยทีเดียวค่ะ ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่มีความสุขกับองค์ประกอบพื้นฐานอย่างสถานที่อาหาร พิธีเปิด แล้วก็พอใจกับเนื้อหาจากวิทยากร รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยให้ได้รับทั้งความรู้ ได้กระชับความสัมพันธ์ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการนำความเชื่อไปใช้ในชีวิตคู่ด้วยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลนี้ก็ให้บทเรียนที่สำคัญสำหรับผู้จัดด้วยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการบริหารจัดการเวลา ที่อาจจะต้องพิจารณาให้ละเอียดขึ้น และที่สำคัญคือการรับรู้ถึงความต้องการพื้นที่สำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ หรือการช่วยเหลือที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ซึ่งอาจจะเป็นโจทย์สำหรับการพัฒนาในครั้งต่อไป แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็แน่นอนว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับทางจิตตาภิบาลงานครอบครัว แล้วก็คณะกรรมการอภิบาลครอบครัวเขต สี่ ในการวางแผนแล้วก็ปรับปรุงกิจกรรมในอนาคตให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ มีประเด็นสุดท้ายที่น่าจะชวนให้ขบคิดต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันเนี่ย มันสะท้อนความท้าทายที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือเราจะวัดผลการฟื้นฟูที่แท้จริงในระยะยาวได้อย่างไร เพราะสัมมนาระยะสั้นแบบนี้เนี่ยอาจจะสร้างแรงบันดาลใจ และความรู้สึกดีๆในช่วงแรกได้นะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ อาจต้องการอะไรมากกว่านั้น นอกจากนี้ยังมีความท้าทายต่อเนื่องเลย ในการหาสมดุลที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างการนำเสนอเนื้อหาตามโครงสร้างที่เตรียมไว้ ซึ่งก็จำเป็นนะครับเพื่อให้ครอบคลุมประเด็นสำคัญ กับการเปิดพื้นที่อย่างเพียงพอ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย เป็นส่วนตัว แล้วก็อาจจะต้องการความลึกซึ้งเป็นพิเศษของแต่ละครอบครัว คำถามสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานในอนาคตก็คือ เอ่อมีความเป็นไปได้ไหม หรือว่ามีรูปแบบไหน ที่จะสามารถผสมผสานการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตคู่ที่เข้มข้นขึ้น หรือแม้แต่การให้คำปรึกษาเบื้องต้นสำหรับปัญหาครอบครัว เข้าไปในกรอบของสัมมนาที่มีเวลาจำกัดแบบนี้ได้ โดยเฉพาะเมื่อมีข้อจำกัดเรื่องเวลาเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอยู่แล้ว อาจจะนำไปสู่การสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้การฟื้นฟูชีวิตครอบครัว เกิดประสิทธิผลสูงสุดอย่างแท้จริงต่อไปได้ครับ